สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งที่เป็นรถตู้ยอดฮิตนะเวลานี้เลยนะครับคือเจ้า Toyota Majesty นั่นเองคันนี้ที่ผมได้มาจะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับตัวตัวมันเรียกว่ามันไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร Grand Grande หรืออะไรอย่างเอาเป็นว่าตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับผมคำว่า Majesty เนี่ยนะครับผมหลายคนคงไม่รู้จักชื่อมันมาแต่ก่อนว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมีคลาสนี้ขึ้นมาเลยเหรอที่จริงแล้วนะครับเขาสืบสืบสืบเนื่องมาจากตัว Toyota Ventury นะครับถ้าเกิดคนรู้จักรถตู้เนี่ยจะรู้คำว่า Ventury แน่นอนเพราะจาก Ventury ก็มาเป็นตัว Majesty นี้นั่นเองนะครับอ่ะมาดูข้างหน้ากันก่อนข้างหน้าเนี่ยดีไซน์คือต้องบอกก่อนเลยว่าทำออกมาได้ดีมากเพราะว่าแทบจะถอดแบบมาจากตัว Toyota Alphard เลยเนี่ยครับกระจังข้างหน้าที่ใหญ่ๆนะแล้วเหมือนโล่ตรงนี้ผมมองว่าเขาเอาดีไซน์ตรงนี้มาจาก Alphard ดีนะเพราะว่าทำให้ตัวรถน่ะดูเท่มากขึ้นดูสวยมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้มันรู้สึกว่ามันเป็นแบบรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งโบราณโบราณสมัยก่อนทำดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมข้างในก็จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี สวยงามมากและมีไฟ daylight มาให้อีกด้วยเป็น daylight แบบ แอล อี ดี เลยคือคุณเป็นรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งอ่ะ ในในหัวคิดผมมาตลอดเลยนะรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งเขาคงไม่ได้ทำออกมาแนวพรีเมียมออกมาแนวหรูหราอะไรขนาดนั้นหรอกแต่คันนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยกระจังหน้าเหมือนเอาผ่านเลยดูขรึมดูเท่นะครับแล้วก็ตัวดีไซน์ตรงนี้อีกนะครับผมดีไซน์กันชนตรงนี้อีกก็ทำออกมาได้ดีเลยส่วนข้างหน้านะครับรถตู้เนี่ยถ้าเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งสมัยก่อนเนี่ยเครื่องยนต์เขาจะไปวางอยู่ข้างใต้คนขับหรืออะไรประมาณตรงโน้นใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เครื่องยนต์เขาย้ายมาอยู่ข้างหน้าแล้วซึ่งการย้ายเครื่องยนต์มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรความดีของมันคือถ้าเกิดเราเจออุบัติเหตุจริงๆอันนี้ต้องขอบอกกันเลยนะว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับการย้ายเครื่องยนต์มาข้างหน้าเนี่ยข้อดีของเขาคือหนึ่งเลยนะครับเวลาถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยรถที่รถตู้ที่สมัยก่อนเครื่องมันอยู่ใต้ใต้เบาะคนขับเนี่ยครับเวลาชนมาปุ๊บเนี่ย ชนเข้าปุ๊บถึงคนขับเลยนะครับถึงผู้โดยสารหน้าเลยแต่การที่มีเครื่องยนต์มาปุ๊บเนี่ยเขาจะซับแรงกระแทกได้เยอะขึ้นทำให้ ไม่ได้ค่อยมีผลอันตรายต่อการต่อคนขับแล้วคนนั่งข้างมากนักอันนี้คือทั้งเรื่องระบบ safety ดีแล้วก็อย่างที่สองก็คือการ maintenance ที่ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยการดูแลการ เช็คนู่นเช็คนี่หรือว่าให้ช่างมาดูเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเองนะครับอ่ะมาถึงเครื่องยนต์แล้วเราพูดถึงเครื่องยนต์เลยดีกว่ารถ Majesty คันนี้นะครับก็จะได้เครื่องยนต์แบบ สอง พันแปดร้อย ซีซี เครื่องดีเซลก็จะเป็นเครื่องเดียวกันกับ Revo กับ Fortuner ที่เราใช้งานกันนั่นเอง ได้พละกำลังแรงม้ามาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าแรงม้า และได้เกียร์ตัว หก speed มาให้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ตัว Majesty คันนี้เนี่ยขับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้า วิ ก็ตัวเลขก็ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ เพราะว่ารถเขาก็มีค่อนข้างใหญ่ ถ้าเกิดให้พูดถึง segment เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น เอช วัน หรืออะไรอย่างนี้นะครับ รถตัวของเขาเนี่ยใหญ่ที่สุดใน segment เลย ก็จะมีความอืดกว่าชาวบ้านเขานิดนึง แต่ไม่ใช่ว่ามันอืดขนาดนั้นนะ เพราะว่าสไตล์เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับ คนที่เคยขับ Fortuner หรือว่า Revo จะรู้กันอยู่แล้วว่า แรงต้นเนี่ยเขาค่อนข้างดีมาก แต่ถ้าเกิดเราขับไปประมาณร้อยกว่าแล้ว แล้วเราอยากจะ kick down อีกรอบนึงอ่ะตรงนั้นอ่ะก็จะเริ่มอืดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับผมการใช้งานก็เผื่อระยะไว้นิดนึง ถ้าเกิดคุณจะแซงตอนอาขับเร็วนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้แนะนำมาก เรื่องการบริโภคน้ำมันโดยที่ว่าเขาเป็นดีเซลแล้วเนี่ยอันนี้คือข้อดีเลย คือถ้าเกิด Alphard Vellfire เขาใช้เครื่องดีเซลด้วยนะ จะดีมากเลยจะทุกคนจะ happy เลยเพราะว่าก็รู้กันอยู่แล้ว Alphard กับ Vellfire เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องไฮบริดหรือว่าเครื่องเบนซินล้วน ซึ่งจะบริโภคน้ำมันค่อนข้างเยอะ แต่เจ้า Majesty นี้ได้เครื่องดีเซล ก็จะกินน้ำมันอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผม มาถึงข้างๆแล้วนะมาเริ่มที่แม็กก่อนเลยดีกว่า แม็กอันนี้ก็จะได้แม็กแบบขอบ สิบเจ็ด มาให้ ลวดลายของแม็กนะครับ เหมือน Vellfire เลย เดี๋ยวภาพ insert ให้ดู เหมือน Vellfire เป๊ะเลยนะครับผมสีที่ใช้ก็เป็นโทนเดียวกัน ก็จะเป็นสี two-tone ระหว่างสีเงินกับสีดำขอบ สิบเจ็ด นะครับ ข้อดีโดยที่ว่ารถมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ ถ้าใช้ขอบที่มันใหญ่กว่านี้ก็อาจส่งผลเรื่องการขับขี่ที่มีความกระด้างมากขึ้น แต่ขอบ สิบเจ็ด เนี่ยนุ่มนวลสบายแน่นอนนะครับ แนะนำไม่ต้องเปลี่ยนเลยขอบนี้ผมลองขับมาดูแล้ว work มากๆ มาถึงข้างๆกันต่อนะครับ รูปทรงของทาง Majesty นะครับผมก็จะเน้นความเป็นรถตู้ขึ้นมาและอยู่ข้างๆนี้จะเห็นว่าเป็นรถตู้เลยแล้วก็ดูความยาวของเขายาวมากๆ เพราะรถรถ Majesty คันนี้เนี่ยเขาจะมีแถวที่นั่งทั้งหมด สี่ แถวมาให้เลยจะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเอง ก็จะให้ความใหญ่ใหญ่มากๆนะครับ และใหญ่ไม่พอคุณดูกระจกของเขา การวางกระจกของเขาเนี่ยวางอุ๊ยโอ้โห การวางกระจกของเขาเนี่ย วางออกมาได้ดีมากนะครับ คือใหญ่มากๆ แทบจะครึ่งครึ่งของคันรถนี้แล้ว ก็จะทำให้การนั่งข้างในอ่ะโดยที่ว่าเขาเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งมันก็อาจจะดูอึดอัด แต่การนั่งในเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอนกับกระจกตรงนี้ที่ให้มา ส่วนตัวออปชันรถคันนี้นะครับคันนี้มีตัว keyless ให้ด้วยนะครับ ทั้ง keyless push start แล้วก็ keyless entry มาให้ และประตูของรถตู้คันนี้เป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ผมรู้สึกว่าทาง Toyota เนี่ยเขาทำ standard รถตู้ที่เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งขึ้นมาได้สมบูรณ์แบบมากนะครับผม คือยกระดับความเป็นรถขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ไม่ต้องว่าแบบ standard คุณได้ ประตูไฟฟ้าแค่ข้างเดียวหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ให้ทั้งสองข้างมาเลย ถือว่าครบครันกันเลยนะครับ แล้วก็ดูความสูงนะครับ ความสูงของรถคันนี้ก็ค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะอันนี้อาจจะเป็นอุปสรรคเนาะ เพราะหลายๆคนน่ะคงรู้กันแล้วแหละซื้อ Majesty ไปการหาที่จอดในห้างเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง เพราะห้างบางห้างเนี่ยเขาจำกัดความสูงแล้ว Majesty เนี่ยมันสูงเกินก็ต้องไปจอดข้างล่าง หรือว่าจอดที่โหลดของอะไรอย่างนี้เอาเนาะมาต่อที่ท้ายของ Majesty คันนี้ต้องบอกก่อนว่าไฟของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาก ไฟตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มตัวหมดเลยนะ แล้วก็เล่นลวดลายได้สวยงามนะ บางคน ผมลองถามหลายๆคนนะ หลายๆคนอ่ะชอบไฟ Majesty นะแต่ไม่ชอบแค่ส่วนตรงนี้ ถ้าเกิดส่วนตรงนี้ไม่มีแล้วมีแค่นี้เนี่ยเขาโอเคกันเยอะอะนะ ก็ลองคอมเมนต์กันดูว่า ไฟแบบนี้ชอบกันหรือไม่ชอบกัน หรือว่าอยากให้ดัดแปลงอะไรตรงไหนขึ้นมานะครับ แล้วก็ไฟหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเป็น แอล อี ดี หมดเลย พร้อมกับเนี่ยมีลวดลายเป็น สาม ขีดตรงนี้ทำงานค่อนข้างสวยเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะ ข้างในนะครับ อย่างเช่นไฟถอยตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ส่วนกันชน ส่วนรูปไม่เอาเอารูปกันชนดีกว่า รูปลักษณะท้ายเนี่ยก็จะดูแบบ ดูแบบสี่เหลี่ยมจัดเลยสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่หลายๆคนอ่ะอาจจะไม่ชอบกันเพราะมันดูแบบทื่อๆไปนิดนึง แต่ส่วนตัวผมอ่ะโดยที่เขาเป็นรถตู้อ่ะผมผมไม่หมายนะ อย่างนี้ก็ถือว่าดี แล้วก็มีลวดลายที่เป็นโครเมียมมาให้ด้วยนะ เป็นโครเมียม finish ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีสำหรับรถ segment ที่เป็นรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่ง เพราะปกติแล้วรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งสมัยก่อนนี่คือแบบทื่อๆเลยไม่มีชุดแต่งไม่มีอะไรเลย นี่ยังมีลวดลายโครเมียมทำให้ตัวรถเนี่ยดู luxury มากขึ้นดูเท่และดูน่าใช้มากขึ้นเอง มาต่อที่ท้าย ท้ายตัวนี้จะเป็นท้ายแบบไม่ไฟฟ้าต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่า ตอนผมเปิดครั้งแรกเกือบจะเด้งฟาดหน้าแล้ว มันเด้งมันเด้งแรงมากเนี่ยมันเด้งแรงมากเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็ต้องดูนิดนึง แล้วก็นี่ก็คือท้ายของเรา ซึ่งท้ายของเราตามสไตล์รถตู้อยู่แล้วที่มีที่นั่งเต็มๆนะครับเขาก็อาจจะไม่สามารถใส่ของได้เยอะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปกันหมดทุกคนนะครับ ใช้งานแค่สามแถวหน้าเฉยแถวที่สี่เนี่ยคุณไม่ต้องการใช้งานคุณอยากจะเก็บของคันนี้สามารถพับเบาะได้แบบสบายๆเลย เดี๋ยวผมจะมาโชว์การพับเบาะเจ้า Majesty ให้ดูดีกว่าสำหรับคนที่พับไม่เป็นนะครับ หรือว่า ซื้อไปแล้วไม่รู้พับยังไงที่จริงอ่ะเขามีวิธีทำอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณมาดูคลิปนี้ง่ายกว่าเดิม คุณดูแค่ผมก็พอ อย่างแรก step แรกพับตัวพนักพิงเบาะก่อน จะมีตัว คันโยกอยู่ข้างขวามือก็พับมันลงไปปุ๊บพับเสร็จแล้วคุณจะเห็นสีส้มๆเป็นคันโยกอยู่ข้างใต้นี้งานหนึ่งดึงขึ้นมันขึ้นมา แล้วก็ดึงปุ๊บก็ยกมันขึ้นมาหนักอยู่นะยกมันขึ้นมาปั๊บเนี่ยคุณพับไอ้นี่ลงมาเลยพับไอ้ตัว อ่าที่รองที่รองเบาะลงมา เพื่อให้มันอย่างนี้ปุ๊บอ่ะเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ปล่อยมันขึ้นมาอย่างนี้นะ เพราะที่จริงมันยังโยกเยกได้อยู่ เขาก็จะมีตัวนี้มาอีกอันนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเอาไว้ห้อยกับตัวเสาข้างบน ให้ตัวเบาะเองอ่ะมันไม่ ตกลงมา เดี๋ยวผมทำอะไรผิดเนี่ย อ่ะน่าจะแน่นเกิน ปึ๊บอ่ะโอเค โอเคเมื่อกี้แน่นเกินอ่ะใส่เข้าไปแล้วก็ติดตัวป๊อแปะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว อันนี้คือการพับเบาะของเจ้า Majesty เนี่ยถ้าเกิดคุณไปด้วยการใช้แค่ สาม แถว ตรงนี้ก็สามารถวางของได้เยอะเลย ถ้าเกิดคุณจะไป สี่ แถวแต่มีคนนึงไม่ไปอยากจะวางของก็พับแค่ฝั่งเดียวก็ได้ ก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Majesty คันนี้ เข้ามาในเจ้า Majesty แล้ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าของตัวรถก็คือส่วนฝั่งคนขับกับคนนั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าภายในตรงข้างหน้าเนี่ยเขาจะดูแบบน่าขับหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนน่ะอยากซื้อรถตู้นะ แต่ไม่อยากไม่อยากเป็น feeling แบบคนขับ ส่วนตัวผมนะข้างหน้าเนี้ยทำออกมาได้ ได้กลิ่นอาย Alphard Vellfire รุ่นพี่เขามาเต็มๆเลย ทุกอย่างดูดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์การออกแบบทุกอย่าง คือมันไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นรถตู้จ๋ารถตู้ธรรมดาเลย มันรู้สึกเป็น luxury Luxury Van คันหนึ่งคือแค่น้อง Alphard Vellfire นิดนึง เพราะว่าวัสดุเขาอ่ะที่จริงทาง Majesty ก็ทำมาดีแล้วนะ แต่ว่ามันยังมีบางส่วนที่เขายังลดลดต้นทุนในการผลิตอยู่อย่างเช่นตรงนี้ครับ พวกเก๊ะพวกข้างเนี้ยมันจะไม่ค่อยหุ้มหนังเท่าพวก Alphard หรือ Vellfire แต่มันจะเป็นพลาสติกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าลวดลายดีไซน์เขาอะทำออกมาได้ดี แล้วก็ตัวอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบแล้วก็โอเคกับมันเลยก็คือ trim ที่เขาให้เป็น trim แบบลายไม้บวกโครเมียมมา มันทำให้ดูรถรถเนี่ยดูมีคลาสขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทำให้คนขับรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนขับรถ รู้สึกว่าเป็นเจ้าของรถหนึ่งคนเลย เพราะข้างหน้าเนี่ยเขาทำมา user friendly มากนะครับ อันนี้ก็ขอชมทาง Majesty เลย แล้วก็เรื่องส่วนที่อื่นไม่ว่าจะเป็นเบาะอะไรพวกนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างพรีเมียมเลยนั่งสบายทุกอย่างเลยนะน่ะเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ดี แล้วก็ส่วนขนาดของเบาะเนี่ยถือว่าสบายกันเลยทีเดียว ขาดอย่างเดียวไม่มีที่รองแขน ถ้าตรงนี้มีที่รองแขนอีกสักฝั่งหนึ่งนะโอ้โหคนนั่งคนขับนั่งข้างหน้าเนี่ยจะ perfect มากๆ แล้วก็ส่วนตอนหน้านะครับ คนนั่งข้างเนี่ยจะสามารถนั่งได้ สองคนเนาะก็จะรถคันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ สิบเอ็ด ที่นั่ง มันก็จะแบ่งกันเป็น สาม สอง สอง สี่ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเอง ซึ่งข้างหน้าเนี่ยเราก็สามารถนั่งได้ สอง คนก็ ก็ยังเป็นสไตล์รถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับผมก็สามารถพับเบาะอะไรลงมาก็ตามสะดวกของทุกคนเลย มาต่อที่หน้าจอของเรานะครับ หน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบแบบทัชสกรีนเจ็ดนิ้วเนาะก็จะนี้จะเป็นจอที่มาจากทางศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเมนูเราว่าให้อะไรมาบ้าง อันแรกก็คือ Navigator Navigator อันนี้ก็จะเป็นเนแบบไทยกดไม่ติด โอเคก็จะเป็นเนแบบไทยก็เราก็สามารถค้นหาที่อยู่อะไรพวกนี้สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลย ก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่าย หน้าเมนูต่อไปก็จะเป็นเครื่องเสียงของเรา ซึ่งเครื่องเสียงอันนี้ก็สามารถรับได้หลายอย่างเลยนะครับ มี ยู เอส บี มี Bluetooth แล้วก็มี Miracast Miracast ก็คือการที่เราถ้าเกิดใช้ Android เนี่ยเราโหลดแอปมา เราสามารถเอาหน้าจอ Android เนี่ยเข้าไปอยู่ในหน้าจอตัวนี้ได้เลย ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย อันนี้ผมโอเคเลยนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้ก็คือในหมวดของ Audio ของรถคันนี้ที่สามารถใช้ได้ ต่อมาเป็นโทรศัพท์เราก็เชื่อมต่อบลูทูธทั่วไปไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นแอป อันนี้ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วย บวกกับว่าเราสามารถโหลดแอปของทางโตโยต้าเข้ามาใส่ได้อีกด้วยต่างหากในตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะมีข้อมูลตัวรถไม่มีอะไร แล้วก็ตั้งค่าของตัวรถตรงนี้ก็มาดูจากหน้าจอนี้ได้เลย ก็หน้าจอก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างโอเคนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันมันเก่าไปนิดนึง เราก็สามารถอัปเกรดได้ เดี๋ยวนี้คนอัปเกรดเป็นแบบ Android หรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เลย แล้วก็ไปเชื่อมต่อให้เป็นแบบจอข้างหลังได้อีกด้วย ต้องบอกก่อน Majesty เนี่ยไม่มีจอหลังเหมือนพวกเอ่อ Alphard หรือ Vellfire เราก็ไปสามารถเราก็สามารถใส่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ได้เนาะลงมาข้างล่างก็จะเป็นแอร์แอร์ตรงนี้เนี่ยเหมือน Vellfire ชัดๆเลย ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย แค่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันไม่เป็น Dual Zone มันเป็นแบบ Single Zone นะครับผมก็จะมีการปรับ แรงลมนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิ ก็สามารถปรับได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังได้ด้วยนะครับผมซึ่งการปรับข้างหน้าตอนนี้มันเป็น rear อยู่เดี๋ยวอ่ะโอเค กด rear ออก นี่ก็จะเป็นแบบการปรับข้างหน้าแล้วนะครับ ปรับอุณหภูมิปรับแรงลมข้างหน้าก็จากตรงนี้เลย และที่คุณสังเกตมีคำว่านาโน เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาจะมีตัวกรองอากาศให้ด้วยนะครับ เป็นกรองอากาศนาโน ก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลย ลงมาข้างล่างนี้ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันมีแค่อันเดียวเนาะก็จะเป็นการเลื่อนกันถลายแล้วจะเป็นเก๊ะใส่ของเล็กๆ น้อยๆ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบบันไดนะครับผมใช้งานง่ายทั่วไปเข้าโหมด S ได้ แล้วคันนี้นะครับก็จะมีตัวออปชันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วย ก็ถือว่าทำมาดีมาก แล้วเราก็สามารถเลือกวิวได้อีกด้วยต่างหากนะว่าเราจะเอาวิวไหนของตัวรถ อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าอยู่นะครับผมแล้วก็รอบคัน เราสามารถเลือกเป็นข้างหลังก็ได้หรืออะไรก็ได้ แล้วก็กดวิวไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นข้างๆ โทษทีอันนี้เปิดประตูอยู่มันก็เลย เห็นเป็นแบบนี้นะครับ ปกติก็จะเห็นข้างด้วยเพื่อเอาไว้จอดแบบข้างถนนริมฟุตบาทอะไรอย่างนี้ไม่ให้มันขูดล้อ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับกล้องเจ้าตัวนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มที่อยู่ข้างตัวม่านวัดความเร็วนะครับ ซึ่งปุ่มนี้ก็จะมีปุ่มวิวก็คือปุ่มเข้ากล้องนั่นแหละ มีเปิดปิด park sensor นะครับ มีตัว ambient light เปิดปิด ambient light นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี ambient light ซึ่ง ambient light ของรถคันนี้ก็ให้มาด้วย อันนี้ถือว่าดีให้มาทั้งหมด สาม สี มีขาว มีน้ำเงิน แล้วก็มีแดง ต่อมาเรามาดูที่เรือนไมล์ของเรา ซึ่งเรือนไมล์อันนี้ก็จะเป็นผสมผสานระหว่างดิจิตอลกับแอนะล็อก ดิจิตอลเนี่ยจะอยู่ตรงกลางแอนะล็อกจะอยู่ที่ซ้ายกับขวา ซึ่งแอนะล็อกเนี่ยก็จะ โชว์แสดงผลก็จะมี สี่ อย่างนะครับ ก็จะมีตัววัดรอบเครื่อง วัดความเร็ว น้ำมัน แล้วก็ความร้อนของตัวเครื่อง ส่วนหน้าปัดดิจิตอลตรงกลางเนี่ยมีให้เล่นอีกเยอะแยะเลยนะครับ การเล่นของเจ้าตัวหน้าจอนี้ก็สามารถเล่นได้โดยใช้ปุ่มที่อยู่ตรงพวงมาลัยเป็นปุ่ม multifunction แล้วฟังก์ชันของตัวรถอันนี้เป็นภาษาไทยหมดแล้ว อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย อย่างเช่นโหมดแรกเนี่ยเอาไว้ดูเลยว่าทริปเราเนี่ยใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ เราเหยียบ เหยียบแบบ eco หรือเหยียบธรรมดาหรือน้ำมันในตัวรถเนี่ยวิ่งได้อีกเท่าไหร่ก็ดูที่หน้าทริปได้เลย ส่วนหน้าที่สองนะครับก็จะเป็นว่าเราหันทิศทางไหนอยู่หน้าดูเรดิโอว่าเราฟังเพลงอะไรอยู่คลื่นอะไรอยู่ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมีตัววัดลมยางให้ด้วย แล้วก็วัดเป็นแบบ เค ดี เอ เลยก็คือวัดลมยางณขนาดนั้นเลยแบบเรียลไทม์เลยก็ถือว่าดีนะครับผมก็จะได้รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยตัวรถเราเองเนี่ยลมขาดมากน้อยแค่ไหน ต่อมานะครับก็จะเป็นฟันเฟืองอันนี้เอาไว้ปิดเปิดฟังก์ชัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัวท็อปแล้ว เขาก็จะได้ตัว Toyota Safety Sense Package มาให้ ซึ่ง Toyota Safety Sense Package เนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง มีเฉพาะตัวท็อปนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยก็คือตัว Blind Spot Assist นะครับผม ก็จะมีตัวระบบช่วยเบรกมาให้ แล้วก็มีการออกเลนให้ คือมีค่อนข้างครบเหมือนรถพวกยุโรปแบบ top end เลยทีเดียว แล้วก็ไม่พอ คันนี้มีเป็นแบบ Adaptive Cruise Control มาให้ ก็คือการปล่อยให้รถขับเองโดยที่ว่าเราเซตแค่ความเร็วของตัวรถ ถ้าเราเซตไว้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้างหน้าเบรก คันนี้ก็เบรกตาม ข้างหน้าไป คันนี้ก็ไปข้างหน้าตาม ก็ถือว่าครบครันเลยในตัวแพ็กเกจที่เป็นตัวท็อปสุดของทาง Majesty มีแค่ตัวท็อปให้มานะครับผม ถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปหรือว่าเป็นตัว low เนี่ยเขาจะไม่ให้ตัว Toyota Safety Sense มาให้ ก็ถือว่าครบครันกันเลยทีเดียว ตัวพวงมาลัยเองนะครับทำออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเขาใช้ลายไม้เข้ามาช่วยด้วยเนี่ยลายไม้ตรงข้างบน ซึ่งลายไม้ตัวข้างบนเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหรามากขึ้น และตัวพวงมาลัยเองก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามมาก ระบบ multifunction มาให้ครบหมด ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือที่เอาไว้บังคับตัวหน้าจอดิจิตอลตรงกลาง เอาไว้รับสายโทรศัพท์เพิ่มลดเสียงตัว Entertainment ในรถ ตัว Multi Function ข้างขวาเนี่ย ซึ่ง Multi Function นี้ก็จะสามารถปิดเปิด Cruise Control ได้ เซตระยะห่างจากรถข้างหน้าได้นะครับผม แล้วก็ตัวปิดเปิดเลน เลนอ่าเขาเรียกว่าอะไร ปิดเปิดการปิดเปิดระบบการออกเลนข้างได้ ก็อยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็เป็นโหมดนะครับ โหมดนี้ก็เอาไว้เปิดเปลี่ยนจาก เอฟ เอ็ม เป็น เอ เอ็ม เป็น ซี ดี เป็น ยู เอส บี ก็กดโหมดตรงนี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนตัว track นะครับ ตัวเพลงได้ด้วย ก็ถือว่าทำมาได้ดีมาก ส่วนข้างขวานี้ แตกต่างจาก Alphard กับ Vellfire แล้ว เพราะปกติเราเวลาจะเปิดตัว ประตูสไลด์ข้างสองฝั่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางข้างบน แต่อันนี้มาอยู่ข้างๆนี้แหละ ก็สามารถเปิดปิดได้เลย มาเดี๋ยวเรามาชมข้างหลังกัน โอเค เริ่มต้นได้ดีมากทุกอย่างไฟฟ้าดูหรูหราหมดไม่แพ้กับเจ้า Toyota Vellfire กับ Alphard เลย ปล่อยเขาปิดแบบเนิบๆ auto โอเคเข้ามาแล้วนะครับมาเริ่มที่เบาะตอนสองก่อนเลยตอนสองอันนี้ก็จะเป็นเบาะที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ captain seat ซึ่งพูดถึง captain seat แล้วคุณได้ยินคำว่ากัปตันนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันเป็นอะไรที่ต้องหรูหราแน่นอนและคันนี้ทำมาให้แบบเต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเอนที่ใช้แบบระบบไฟฟ้าหมดเลยตัวพนักพิงขาเป็นแบบไฟฟ้าแต่การเลื่อนขึ้นนั่งข้างหลังยังเป็นแบบ manual อยู่เหมือน Alphard Vellfire นะครับผมไม่มีอะไรแตกต่างแต่หนึ่งอย่างเลยที่ผมชอบในตัว Majesty คือมีปุ่มพิเศษอยู่ข้างๆข้างใต้ตรงนี้ ปุ่มนวด มีเบาะนวดมาให้แป๊บเดี๋ยวกดก่อนอ่ะติดแล้ว โอเค มันจะมีตัวเบาะนวดมาให้ด้วยเป็น standard นี่ไม่ได้ใส่ไปใส่อะไรเพิ่มนะจากศูนย์นี่คือให้มาจากศูนย์เลยคือโอ้โห แล้วไม่ได้ให้มาแค่เบาะนี้ให้สองเบาะเลยคนนั่งข้างสองอันนี้คุณเป็นราชาราชินีได้เต็มที่เลยสบายสบายมากแล้วก็ความรู้สึกนะครับสำหรับตัวผมเองที่นั่ง Alphard Vellfire มาเยอะตัวนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเบาะเขากว้างกว่าด้วยแล้วมีไอ้นวดเนี่ยมาเป็น standard feature มาให้อ่ะคือสุดยอดมากกับการที่ให้ option ขนาดนี้มาให้อยู่ในตัว Toyota Majesty ที่เป็นตัวรองของรถตู้ไม่มันจะเป็นตัวรองของตัว Alphard กับ Vellfire ตรงนี้คือผม happy มากแล้วถ้าเกิดคุณซื้อไปเพิ่มนะครับคุณสามารถติดจอติดอะไรทำเป็นแบบ วี ไอ พี ได้เลยสำหรับคันนี้แค่เบาะนวดอันนี้ที่เขาให้มาคือผม happy มากๆแล้วก็ตัว หัวหมอนเองก็จะเป็นหัวหมอนแบบมิกกี้เมาส์ได้ด้วยนะครับซึ่งมิกกี้เมาส์เนี่ยมันก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการหลับโอ้โหโอ้ยนวดกำลังดีมาก <laughs> ช่วยในการหลับสบายมากตรงนี้ว่าถ้าเกิดเราหลับแล้วอ่ะหัวเราจะไม่คอพับเนี่ยคอคุณจะไม่มีทางพับแล้วไม่มีพับปุ๊บคุณก็จะไม่ปวดคอตกหมอนเวลาไปถึงที่หมายคุณก็ลงไปอย่าง happy สนุกสนานไป holiday กันได้แบบสบายๆเลยอันนี้เจ๋งมากนะครับแล้วข้างๆนี้นะครับตัว ตัวประตูเองที่เป็นเปิดไฟฟ้าแล้วเขาก็จะมีที่ sunshade มาให้อีกด้วยตัวนี้ sunshade ก็สามารถนี่เลยเกี่ยวได้เลยโอ้ยนวดสบายจริง <laughs> กำลังถึงจุดจุดดีพอดีอ่ะการที่มี sunshade เนี่ยก็จะเพิ่มความ private ให้ตัวรถคันนี้แล้วก็บังแดดได้ดีมากขึ้นแต่สิ่งที่ขาดหายไปในรถคันนี้ที่ Alphard กับ Vellfire มีก็คือตัวกระจกของเขาเนี่ยจะเป็นกระจกแบบ แบบกระจกธรรมดาเฉยนะครับผมไม่ได้เป็น ไม่สามารถเปิดปิดได้เอาง่ายๆก็คือเป็นกระจกนี้เลยเวลาคุณจะเปิดปิดก็คือเปิดปิดได้แค่ตัวประตูอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียต่อมา เดี๋ยวเรามานั่งข้างหลังกันต่อดีกว่ามาที่ตอนสองของเราซึ่งตอนสองอันนี้ ถือว่าเป็น ลองขุนนางขึ้นมาหน่อยนะครับก็เป็นการนั่งที่โอเคนะถือว่าสบายไหมก็โอเคสามารถเลื่อนไปข้างหน้าได้อีกนิดนึงที่จริงข้างหน้าเนี่ยเราเลื่อนไปได้อีกเมื่อกี้ผมเลื่อนมาซะลึกเลยที่จริงการนั่งตัวเบาะที่เป็นตอนสามเนี่ยปกติแล้วมันต้องแคบถูกต้องไหมครับแต่อันนี้คือสบายเลยนั่งได้สบายมีที่รองแขนมีที่อะไรมาให้ด้วยรองแขนแบบสองฝั่งมาเลยก็นั่งได้ดีนะและสามารถเอนได้อีกคือถ้าเกิดตอนตอนสี่ไม่มีคนนั่งตอนสองก็สามารถเอนเบาะลงไปได้อีกด้วยต่างหากก็ถือว่า happy นะครับเป็นรองขุนนางถึงจะไม่มีเบาะนวดไม่มีเบาะมิกกี้เมาส์แต่ตัวเบาะกับสรีระที่นั่งเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยสบายมากๆแถวสามนะตรงนี้นะครับก็จะได้ทั้งหมดสองที่นั่งคืออย่างที่ผมบอกคือแถวหน้าสุดจะเป็นสามนะครับสาม สอง สอง สี่ก็แถวที่สามนี้ก็จะเป็นแบบสองที่นั่งก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเบาะที่นั่งค่อนข้างสบายโอเคหน่อยก็อยู่ในชนชั้นเอ่อรองขุนนางนะครับลงมาลงมาอย่าพูดว่าชนชั้นชนชั้นล่างสุดมันก็ดูทุเรศไปก็เป็นชนชั้นสามัญชนแล้วกันซึ่งชนชั้นสามัญชนเนี่ย มันต้องมีความไอ้นี่นิดนึงต้องไปเบียดเบียนผู้ผู้อื่นนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเบาะเขาเนี่ย ต้องเอาเลื่อนข้างหน้าเอาง่ายๆคือเลื่อนหน้าสุดเลื่อนตรงกลางไปข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วนั่งหลังนั่งหลังอันนี้นะครับก็จะมีความรู้สึกเดียวกันกับ Toyota Alphard Vellfire ที่อยู่เป็นตอนสามก็จะค่อนข้างหลังตรงนิดนึงนั่งก็ปกติทั่วไปแต่เบาะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นการแชร์แบบสี่คนคือมันไม่ใช่สามคนมันเป็นเบาะรองนั่งแบบสี่คนเนี่ยหัวหมอนเนี่ยมีทั้งหมดสี่หัวเนี่ยอะเอามาให้ดูเลยลูกค้าไม่ได้ใช้เลยเขาบอกส่วนมากเขาพับก็ไม่ได้ใช้เลยนี่ก็หุ้ม ตัวพลาสติกมาให้อย่างดีเลยเขากลัวมันเสียมันอะไรแต่ที่จริงแล้วนั่งหลังได้สี่คนแล้วการที่นั่งสี่คนมันได้จริงไหมถ้าให้ผมนั่งนะผมรู้สึกว่ามันได้นะสี่คนน่ะคือรถคันนี้มันกว้างใหญ่มากๆทำให้นั่งสี่คนข้างหลังเนี่ยได้เลยแล้วการนั่งเนี่ยรู้สึกอึดอัดไหม ถ้าเกิดไม่เทียบกับสองแถวหน้าที่ผมนั่งมานะไอ้นั่งอันเนี้ยก็สามารถนั่งได้นั่งไปต่างจังหวัดได้คือไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรแล้วก็ข้างหลังเนี่ยผมขอชมทาง Toyota Majesty อีกหนึ่งอย่างคือรถตู้เนี่ยที่มีที่นั่งค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยคุณจะเป็นห่วงเรื่องแอร์ว่าแอร์มันจะเย็นพอไหมคันนี้เนี่ยแอร์มันเย็นมากๆนี่ผมต้องปิดก่อนนะนี่ขนาดผมปิดเหงื่อผมยังไม่ได้ไหลอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเลยคือแอร์มันเย็นมากๆแล้วช่องแอร์เนี่ยมีครบหมดแล้วตัวแอร์เองนะครับผมเขาไม่ได้ว่าแบบแชร์มาจากข้างหน้าทุกอย่างนะคือมันมีแอร์แบบหลายตอนซึ่งมันจะแบ่งเบาภาระในการใช้แอร์ด้วยแทนที่จะมีแค่แอร์ตัวเดียวมารอบคันนี้มีแอร์สองตอนมาให้ด้วยแล้วข้างหลังเนี่ยมีที่บังแดดมาให้ด้วยอ่ะเจ๋งเจ๋งมากๆนะครับอืมแล้วก็เมื่อกี้ช่องพอร์ตเสียบโทรศัพท์ก็อยู่ข้างหลังอีกสี่พอร์ตข้างซ้ายกับข้างขวาเฮ้ยโอเคออกแบบมาได้ดีมากๆเลยทำดีมากแล้วข้างหน้าถ้าเกิดอยากให้คนหน้าเลื่อนไปมีที่ดันนี่มีที่ดันอีกต่างหากด้วยก็เหมือนรถตู้ทั่วไปเลยทำออกมาได้ดีคือผมเป็นคนตัวใหญ่นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหนักประมาณเกือบเก้าสิบผมนั่งได้แบบสบายๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Toyota Majesty รุ่นท็อปสุดตัวนี้ตัว Grand ถึงท้ายคลิปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าพูดผิดพูดถูก ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าผมพูดผิดพูดถูกหรือเปล่านะ ตัว Grand ตัวท็อปสุดของรุ่นนี้ ซึ่งเป็นมาเจสซึ่งเป็นรถตู้ที่ผมมองว่าคุ้มราคามาก ๆ เพราะว่ารถคันรถ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าทาง Toyota เนี่ย ตอนนี้คือหยุดนำเข้ามาแล้ว คือเท่าที่ผมคุยกับทางโตโยต้าสอบถามประวัติของรถคันนี้เนี่ย คนที่จองอยู่ยังไม่ได้รถกันเพียบเลย แล้วก็คนที่จองใหม่ตอนนี้เขาเขายังไม่มีกำหนดเลยว่ารถจะเข้ามาอีกทีนึงเมื่อไหร่ เพราะกลายเป็นว่าตอนนี้มันกลายเป็นของ rare item ที่หลาย ๆ คนตามหาอยู่ แล้วต้องบอกก่อนว่าตัว Toyota Majesty คันนี้เนี่ยภายในเขาจะมี สอง สีให้เลือก คือสีครีมกับสีดำส่วนมากอ่ะคนตอนนี้ที่มีของเป็นสต็อกอยู่จะเป็นสีครีม ซึ่งหลาย ๆ คนอ่ะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าสีครีมมันดูแลยาก คันนี้ได้ภายในที่เป็นสีดำมาด้วย และราคาที่ผมขายนะตอนนี้นะครับ เป็นรถ Toyota Majesty ปี สองพันสิบเก้า วิ่งมา สี่หมื่น กว่าโล ผมขายอยู่แค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท คุณไม่ต้องรอรถ คุณไม่ต้องรอฝันว่าคุณจะเข้าไปโชว์รูมนะตอนนี้จะได้รถเลยหรือไม่ คุณมาซื้อรถคันนี้คุณได้กลับไปเลย และในราคาที่ผมว่าสมเหตุสมผลมากและคุ้มมากๆ เพราะว่าไม่ถึง สอง ล้าน คุณได้ทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งคลิปอ่ะผมว่ามันมันโอเคเลยตัวตัวผมเองอ่ะเข้าไปผมรู้สึก happy แล้วก็พอใจที่จะซื้อในราคานี้แน่นอน เพราะว่ามันคุ้มเกินราคาจริงๆ มันเป็นรถที่ เอามาทดแทนอย่างเช่นตัว Alphard Vellfire ได้เลย เพราะว่าในราคานี้คุณอาจจะได้ Alphard Vellfire ที่ปีไม่ได้ถึงขนาดนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้ให้มาหมดเลย ผมว่าคุ้มจริง ๆ และให้ออปชันมาหนักแน่นจริง ๆ และรูปทรงของเขาไม่ได้เป็นรถตู้แบบธรรมดาทั่วไปที่ดูแบบทื่อๆ ดูสวยงามมากทุกอย่างลงตัวจริงๆกับ Toyota Majesty คันนี้ก็ใครที่อยากเป็นเจ้าของโทรมาในช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าทักไลน์มากันได้ แล้วก็ <laughs> ก่อนปิดคลิปทุกคลิป ใครที่อยากจะขายรถนะตอนนี้แต่ไม่รู้จะขายที่ไหน มาขายให้ผมนี่มานี่มาขายให้ผมตรงนี้เลยนะครับผมติดต่อมาได้ช่องทางนี้ เช่นเดียวกัน ส่งรูปส่งสำเนารถมาให้ เดี๋ยวผมคุยราคาไป ถ้าราคาได้ผมไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณ แน่นอนก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาให้ด้วย เดี๋ยวผมจะหารถเจ๋งๆ มารีวิวให้คุณอีกแน่นอนสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ